ตอน preview คุณบอกว่ากว่าจะได้รถคันนี้มามันโอ้โหยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินยากขนาดไหนคุณเติ้ล
คือจะบอกว่าตอนถ่ายเนี่ยมันไม่ยากหรอก เพราะว่าช่างภาพของเราเนี่ยเขาคุ้นชินใช่เขาคุ้นชินกับการที่จะต้องไปดักซุ่มอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะรู้มุมรู้มุมแอบอะไรของเขาใช่ป่ะแต่ว่า
อืม เก่ง เขาเก่งค่ะ เออใช่
Opel เนี่ยรอบนี้เหมือนรู้ทันก็เลยพรางตัว Astra เนี่ยมิดชิดกว่าที่เคยทำมาในสมัยก่อนๆนะครับมันก็เลยลำบากนิดนึงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ไม่ยากเกินกำลังของทีมงานพวกเรา
อืม อ๋อ อืมพูดง่ายๆคือถ้าเขาทำไม่ได้คุณก็ไม่จ่ายตังค์เขางั้นอ่ะ
ถูกต้องครับแต่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเพราะว่าเขาเนี่ยก็ตั้งใจนะครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เอา
อืม เออ อ๋อ
ภาพที่ดีมีคุณภาพเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมพร้อมกับข้อมูลดีๆจากผม
โอเค
ผมนะย้ำเลยบอกว่ารายการนี้ต้องมีคุณภาพเท่านั้น
บอกเขางี้
บอกเขาอย่างนี้เลย
พูดภาษาไทยเลยเหรอ
ภาษาไทยเนี่ยแหละ เขาไม่เข้าใจหรอก
เออ ใช่ข่าวว่าจ้างว่าเป็นฝรั่ง
ครับ
เอางั้นเราไปชมกันเลยค่ะว่า Opel Astra ที่เขาพรางตัวไว้ดิบดีนั้นหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ
ถึงแม้ว่าจะพรางตัวไว้มิดชิดแค่ไหนแต่ต้นแบบแฮชแบ็กคันนี้ก็ยังสามารถทำให้พวกเราจินตนาการได้อย่างเด่นชัด ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นใน Opel Astra ใหม่ เขาว่ากันว่า Astra ใหม่นี้มีความสำคัญต่อ Opel เป็นอย่างมากในตอนนี้ เพราะเปอร์โยได้ส่งรถยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปีอย่าง สามศูนย์แปด ใหม่ เข้าสู่ตลาดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย และจากความนิยมที่ถูกกำหนดให้เป็นมาตรฐานจาก Volkswagen Golf Mk เจ็ด และ Peugeot สามศูนย์แปด ทำให้ Opel Astra ใหม่ ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีชนิดล่าสุด เพื่อทำให้ Astra ใหม่ มีน้ำหนักตัวที่เบาขึ้น ตั้งแต่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมขึ้นอยู่กับรุ่น ทั้งนี้เครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็กลง ประกอบกับระบบกันสะเทือนที่มีน้ำหนักเบา และวัสดุอัลลอยเกรดดี รวมไปถึงการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆล้วนมีความสำคัญ ที่จะทำให้ Opel Astra ใหม่ มีความยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นในทุกๆด้าน เช่นเดียวกับ Opel Astra J ที่กำลังจำหน่ายอยู่ในปัจจุบัน Astra ใหม่ จะมีรูปแบบตัวถังให้เลือกหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังแฮชแบ็ก ซีดาน จี ที ซี คูเป้ และ Sport Tourer wagon ส่วนพละกำลังนั้นจะถูกส่งมาจากเครื่องยนต์ตระกูล เอส ไอ ดี ไอ Turbo รุ่นใหม่ ที่มีทั้งแบบ สาม สูบและ สี่ สูบ โดยเครื่องยนต์บางรุ่น ถูกนำไปใช้แล้วใน Astra รุ่นปัจจุบัน Opel Cascada Insignia และ Opel Adam ในส่วนของการออกแบบ Opel Astra ใหม่ จะเห็นได้ชัดเลยว่า มีต้นแบบมาจากรถต้นแบบ Monza ยกตัวอย่างเช่น การออกแบบกรอบไฟหน้า และฝากระโปรงเป็นต้น แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่เราคิดกันเล่นๆว่า ปกติแล้ว Opel Astra ทุกรุ่นที่ผ่านๆมา ส่วนใหญ่แต่ละรุ่นจะมีความแตกต่างกัน แต่ครั้งนี้ Opel Astra J หรือ Astra รุ่นปัจจุบัน ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ใช้รถ อาจส่งผลให้มีความเป็นไปได้ว่า จะมีการถ่ายทอดความยอดเยี่ยมบางส่วน จาก Astra J มาสู่ Astra K ที่เป็นรุ่นใหม่นี้ด้วยครับ